สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงในวันนี้ วันที่ 25 นะคะ แล้วก็วันที่ 26 พรุ่งนี้นะคะ ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิด ขอให้ไพ่ของคุณออกมามี energy ที่ดีและแม่นยำนะคะ เริ่มที่วันอาทิตย์เลยค่ะ วันอาทิตย์มาเลย3ใบนะคะ คนวันอาทิตย์มี4เสาอย่างนี้นะคะ 4ไม้เท้านะคะ มี5ดาบนะคะ แล้วก็7ดาบนะคะ เขาบอกคนวันอาทิตย์วันนี้นะ ก็มีเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ถามว่าการงานดีไหม มีความดี มีความมั่นคง มีความยั่งยืนนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความยินดีปรีดานะคะ บางคนเนี่ยวันนี้อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องงานอย่างเดียว อาจจะได้เป็นเรื่องของบ้านช่องห้องหออะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีทุกอย่างนะคะ อาจมีเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ งานเลี้ยง งานมงคล งานแต่งงานนะคะ หรือเข้าไปร่วมกิจกรรมงานพวกนี้นะคะ นะ บางคนก็เรื่องของการงานเนี่ยมีความมั่นคงดีนะคะ ได้อยู่ที่บริษัทใหญ่ๆ หรือว่ามีเรื่องของความชื่นมื่นนะคะ ในที่ทำงานนะคะ แต่ว่าในเนื้องานก็อาจจะมีบ้างดีเทลเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อาจจะมีเรื่องของการที่แบบว่าเราทำอะไรเนี่ยเพื่อนไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะนะ แล้วก็เอาใจออกห่างเราออกไปทุกทีนะคะ หรือว่าบางทีก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเราขี้บ่นหรือว่าพูดมากหรือพูดในเรื่องที่เขาไม่ชอบฟังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รู้สึกว่าเพื่อนจะเอาใจออกห่างหรือว่า <coughs> ทานโทษนะ เพื่อนไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือเท่าที่ควรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ <coughs> ทานโทษค่ะ อาจจะมีเรื่องของการขนส่งเดินทางวันนี้ด้วยนะคะนะ หรือการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ บางคนเนี่ยสั่งของไว้ก็อาจจะมีของมาส่งนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อยนะ นะคะ เรื่องของคู่ดีบางคนแต่งงานจริงๆ หรือบางคนได้พบคู่นะคะนะ จากที่ทำงานหรือเรื่องการงานทำให้ได้เจอคู่สำหรับคนโสดนะคะ หรือว่าคู่ของเราคนนี้นะ มันมีความยั่งยืนนะคะ บางคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ อันนี้กรณีที่แบบว่ามีแฟนอยู่แล้วหรือเพิ่งคบกันหรือว่าพบเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะ พบเจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือคนนี้สามารถที่จะเป็นแบบ เป็นอนาคตได้เลย คือแบบคบกันไปยาวๆได้เลยนะคะ ตามนั้น ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ จันทร์3ใบนะคะ จันทร์มี9ถ้วยนะคะ มี8เหรียญนะคะ แล้วก็มีราชาดาบนะคะเขาบอกว่าวันนี้คนวันจันทร์นะเรื่องของความเป็นอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะคะเรื่องของการเงินก็คือเราเนี่ยยังสามารถหาเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะหรือว่าคนที่รอเรื่องของการพิสูจเอกสารเซ็นเอกสารหรือว่าเรื่องของ การรอคอยเรื่องการขายการเงินอะไรใดๆอย่างเงี้ยนะคะคือมันใกล้จะสำเร็จแล้วอีกนิดนึงเนาะนะคะอีกอึดใจเดียวนะคะก็ใกล้จะ เสร็จสิ้นแล้วบางคนที่แบบว่านะบากบั่นหรือเพียรพยายามกับอะไรมาอีกสักพักหนึ่งก็กำลังจะสำเร็จลุล่วงแล้วนะคะวันนี้เรื่องของผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายนะคะหรือบุคคลที่มีอำนาจมากกว่านะหลีกได้หลีกหลบได้หลบนะคะนะอาจจะเจอคนที่แบบบ้าๆบอๆนะคะก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ วันนี้อาจมีโชคลาภข่าวดี นะคะปังปังปังนะเรื่องความรักนะก็อาจจะคนโสดก็อาจจะมีคนเข้ามาจีบนะคะหรือได้พบเจอพบรักกับคนที่เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนมาจีบอ่ะอย่างนั้นประมาณนั้นนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันอังคารนะคะ วันอังคาร3ใบนะคะ วันอังคารมี7ไม้เท้ามาเลยคุณขา1เหรียญโตๆก็มานะเหงื่อออกก็ได้เงินนะคะแล้วก็ อัศวินถือไม้อีกนะคะประทานโทษเด็กถือไม้เท้าอีกนะคะเขาบอกว่าวันนี้มี challenge นะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่า ถ้าคุณไม่ย่อท้อเนี่ยอุปสรรคที่มันมีขวางเขาเรียกว่ามันมาขวางเนี่ยคือข้ามมันไปได้อยู่แล้วนะคะขออย่ายอมนะคะการเงินดีปังนะงานดีเงินดีนะคะงานเหนื่อยเงินก็เยอะนะคะนะแล้วก็มีเรื่องของเด็กถือไม้เท้าก็บอกบริวารก็ซื่อสัตย์นะคะไว้ใจได้นะคะแล้วก็ช่วยเหลือคุณได้เป็นกำลังให้คุณได้นะคะตามนั้นเลยต่อไปขอเป็นไพ่ทักพิเศษ เรื่องของการงานบางทีมันมีความผิดพลาดบ้างก็อะไรอย่าไปขยี้มันนะคะเฉยๆนะแล้วก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่บ้างจะได้ไม่เครียดนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพุธนะคะ พุธ3ใบนะคะพุธมี9เหรียญสวยๆนะคะ มี โอ้ยตายแล้วคุณคิงเหรียญอีกวันพุธนะ ยืมตังค์ได้ไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็10ไม้เท้านะฮะ เขาบอกว่าวันนี้คนวันพุธนะฮะเรื่องเงินดีมากนะเรื่องเงินเป๊ะปังอลังเวอร์นะคะนะการเงินดีหรืออาจจะมีโชคลาภเข้ามาหรือได้สมบัติพัสถานนะสมบัติตกทอดอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบฟลุกๆก็ได้นะคะนะหรือว่า เขาบอกว่า ไม่รู้ละเรื่องของการเงินนะดีมากวันนี้ปังนะคะเรื่องของสมบัติก็ดีอะไรอย่างเงี้ยมรดกก็ได้นะคะนะแต่เขาบอกว่าหน้าที่การงานหรือภาระของคุณก็เหน็ดเหนื่อยหนักเหมือนกันเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของที่ว่าคุณเป็นคนขยันหรือเป็นคนที่มานะพยายามนะคะนะ จึงนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองก็เป็นได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง ดูสิเนี่ยนะงานดีเงินปังค่ะคุณขานะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพฤหัสนะฮะ วันพฤหัส3ใบนะคะวันพฤหัสนอนหมอบไปเลยนะคะ10ดาบ นะ6ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Fool เขาบอกว่าคนวันพฤหัสที่ผ่านมาบางคนในเจ็บป่วยไม่สบายนะคะล้มหมอนนอนเสื่อนะบางคนก็มีความโดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะบางคนก็ไม่ได้เป็นไรหรอกเปิดเนื้อเปิดตัว <laughs> ปวดเนื้อปวดตัวเฉยๆนะคะนะปวดหลังปวดสะบักปวดคอปวดเอวอะไรก็ว่าไปนะแต่วันนี้นะอาจจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นนะคะหรือว่ามีคนเข้ามา support ช่วยเหลือนะมีคนบอกว่าเนี่ยเอายานี้ไปกินสิอะไรเงี้ยนะพี่น้องรอบข้างบริวารเป็นห่วงนะคะเข้ามาใส่ใจดูแลคุณมากขึ้นก็เป็นได้นะคะนะวันนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการที่มีคนเดินทางมาหาไปมาหาสู่หรือคนมาเยี่ยมเยือนก็เป็นได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ไพ่บอกว่าเรื่องของหน้าที่การงานก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ซะบ้างนะคะอย่าไปอะไรกับมันมากนะบางทีเราก็ยังทำได้อีกนานถ้าเราไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไป มีปัญหาอะไรมากอย่างเงี้ยนะคะนะตามนั้นเลยต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์3ใบนะคะศุกร์มีคิงดาบวันนี้เกรี้ยวกราดนะ aggressive นะวันนี้นะวันศุกร์นะเป็นไปได้ยังไงนะแล้วก็มี10เหรียญนะคะคนวันศุกร์กับ10เหรียญนี่เขาของคู่กันนะเปล่าเนี่ยอะ แล้วก็มี5ไม้เท้านิดนึงว่าเขาบอกวันนี้คุณนะการเงินดีนะคะบริวารทีมงานก็เจ๋งเลยนะคะนะบางคนก็มีเรื่องของทีมพลังงานที่มาจากทีมงานบริวารสัตว์ลาภจากสัตว์สองเท้าสี่เท้าอะไรแบบนี้นะหรือว่าการเงินนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ลาภจากสัตว์สองเท้าสี่เท้าก็ต่างหากบางคนได้หมาได้แมวมาเลี้ยงบางคนได้ลูกนะคะบางคน ได้แฟนได้แต่งงานอะไรอย่างนี้นะคะก็ได้ เงินก็อาจจะเป็นเงินเลยนะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ พลังจากทีมงานนะคะพลังจากทีมงานมันมาจากอะไรได้บ้างก็ครอบครัวเราอะนะคอย support เรานะคะหรือมีความพร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้ก็กินข้าวรวมพลังกันนะคะหรืออีกอย่างนึงก็คือพลังที่ทำงานก็ได้นะทีมงานของคุณน่ะนะทีม worker คุณน่ะนะก็ได้เหมือนกันนะคะวันนี้ก็มีความเขาเรียกว่าอะไรฟอร์ม dream team <laughs> นะดีมทีมหรือว่ามีเรื่องของความที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีอย่างนี้ก็ได้นะคะใน10เหรียญเนี่ยนะมันอย่างใดอย่างหนึ่งนะคุณขาจะ อะไรตรงกับคุณคุณก็ดูเอาละกันนะคะทีนี้คุณเนี่ยนะวันนี้คุณ aggressive อยู่แล้วนะคุณเป็น king ดาบนะฮะมาเจอกับไอ้เจ้าตัวห้าไม้เท้าอย่างนี้ก็ วุ่นวายสิคะคุณขานะ คุณก็แรงนะแล้วก็อีห้าไม้เท้านี่ก็ขัดแข้งขัดขาหรือว่าทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายไม่สบายใจนะคะหรือทำอะไรไม่ราบรื่นนะคุณก็จะแผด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 ใส่เขาได้นะคะวันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งเพราะเราก็แรงไม่น้อยต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์เราด้วยแต่เรื่องของการเงินดีนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษ ไพ่ทักพิเศษว่าวันนี้นะรู้จักเชื่อฟังคนอื่นบ้างคุณดื้อคุณรั้นนะคุณแบบไงอ่ะคุณมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงนะคะมันไม่ผิดหรอกแต่ว่าบางทีเนี่ยไพ่มันเตือนก็คือว่าให้เรารู้จักฟังคนอื่นบ้าง เบาได้เบานะคะมันเป็นตัวทักเตือนนะไอ้ความมั่นใจตัวเองมันดีอยู่แล้วแหละนะแต่ถ้าเราฟังคนอื่นอีกนิดนึงเราอาจจะแบบว่าดีสมบูรณ์แบบก็ได้ใช่ไหมคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันเสาร์นะ คนวันเสาร์3ใบนะคะมาดูกันนะวันเสาร์ได้7ไม้เท้ามาเลยนะคะ แล้วก็1ไม้เท้าอีนะ แล้วก็ The Star นะคะ เขาบอกว่าคนวันเสาร์วันนี้นะเรื่องภาระหน้าที่มันก็หนักหนาอยู่แล้วมี7ไม้เท้าก็เหนื่อยหน่อยนะคะนะแต่วันนี้อาจจะได้เรื่องของโอกาสใหม่ๆนะคะความมั่นคงแบบใหม่ๆเข้ามามีคนชวนไปทำงานมีคนให้โอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือได้รับงานที่มัน ดูแบบว่าทรงพลังและมีคุณค่านะทำให้คุณมั่นคงมากขึ้นก็ได้นะคะนะแถมคุณทำได้2มือของตัวเองยังจะดีแหลกลานนะคะดีแหลกดีลานนะคะทำไปเถอะเพราะฉะนั้นคว้าไว้เลยโอกาสอะไรเข้ามาวันนี้แล้วทำด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะมันจะ สุขสำเร็จค่ะนะคะไม่รู้จะพูดอะไรให้มันดีไปกว่านี้แล้วนะคะเหนื่อยหน่อยแต่ว่า มันจะมีโอกาสที่ดีเนาะ ดูสิไพ่ยังออกมาเป็นเรื่องงานอีกตัวทักพิเศษเขาก็บอกว่าเรื่องของการงานมีความมั่นคงดีเลิศประเสริฐศรีนะคะนะดีอยู่แล้วดี perfect นะคะ จบแล้วนะทั้ง7วันเกิดนะคะเป็นพรุ่งนี้มั้งนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเริ่มต้นที่วันอาทิตย์นะคะพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่26ใช่ไหม นะคะเดี๋ยวขอทำไพ่แป๊บ ฉันทำรุนแรงก็ไม่ได้แต่โต๊ะมันจะขยับแล้วก็ทำให้กล้องสั่นไหว แล้วพวกคุณก็จะแบบว่าดูกันไม่โอเคใช่ไหม วันอาทิตย์มาเลยค่ะ3ใบพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะวันอาทิตย์นะคะมากับ8ดาบนะ มากับ เด็กถือถ้วยนะคะแล้วก็10ดาบน็อกไปเลยนะคะ เขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะ8ดาบนะคะก็เพราะว่า เขาบอกว่าอะไรหน่วงรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจนะคะมีภาระผูกพันหรือว่าไปไหนไม่ได้นะบางคนถูกกักกันบางคนถูกกักกัน จำกัดสถานที่นะคะบางคนถูกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถูกพันธนาการนะคะถูกพันธนาการในที่นี้ได้หลายความหมายนะคะจากคือสิ่งที่คุณทำเนี่ยคือผลจากการที่มันรู้สึก8ดาบเนี่ยนะ มันเกิดจากผลของการตัดสินใจและการกระทำของคุณล้วนๆนะคะไม่ว่าคุณจะไปรับปากรับคำใครเห็นแก่คนนู้นเห็นคนนี้ทำให้ทำอะไรก็อึดอัดไปหมดใช่ไหมแบบนั้นนะคะหรือความรู้สึกนะหรือถูกจำกัดสถานที่นะคะถูกกักกันกักตัวได้ไหมได้กักตัวแบบเหมือนโควิดอ่ะอย่างนั้นน่ะได้เลยนะคะอารมณ์แบบ8ดาบอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ มีเพจซอฟคัพอย่างนี้นะมีเด็กถือถ้วยใส่ปลามาให้มันอันนี้ไพ่อันนี้มันไม่มีปลานะดิฉันก็ติดว่าใส่ปลานะฮะแต่ถามว่าน้องมาดีไหมดีนะคะนะนำโชคลาภหรือข่าวดีมาให้แต่ดูแล้วคุณเนี่ยนะ เหมือนกับว่าไงอ่ะ เหมือนจะไม่สบายตัวไม่สบายใจแล้วก็มันจะมีเรื่องของบริวารที่เจ็บป่วยหรือเปล่านะคะนะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหรือได้พบเห็นบริวารที่แบบเขาปวดเนื้อปวดตัวไม่ค่อยสบายหรือมีปัญหามีความทุกข์เข้ามาปรึกษาก็ได้นะคะนะแต่ตัวคุณเนี่ยนะ ไม่เท่าไหร่หรอกนะผลจากพันธนาการเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวคุณเองแต่บริวารเนี่ยอาจจะหนักหน่อยนะคะนะตามนั้นหรืออีกในหนึ่งคุณก็ต้องระวังตัวเองเลยแหละนะจากพันธนาการอาจจะทรุดมาถึงขั้นไม่สบายเองก็ได้นะต้องระวังสุขภาพด้วยนะฮะหรืออาจจะมีเรื่องของความทุกข์หมองเศร้าใดๆเกิดขึ้นนะคะแต่มันก็ยังมีส่วนในส่วนของเพจซอฟคัพเนี่ยนะมันอาจจะมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีเข้ามาในวันนี้นะคะนะหรือบางคนก็อาจจะแบบว่า เหมือน ทุกขลาภเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะประมาณหนึ่งนะคะอาจจะได้ลาภก่อนแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยสบายอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะขอไพ่ทักพิเศษดีกว่า นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยวดยานพาหนะเราหรือเปล่านะคะนะหรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาระหน้าที่นะคะหรือการเดินทางอย่างใดอย่างหนึ่งในวันนี้ต้องระวังนะการเดินทางเนี่ยต้องระวังเลยคือ1อุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ถ้าภาระหน้าที่ ก็วันนี้อาจจะเหนื่อยหนักหนาแล้วก็ ไม่ได้ผล ดีเท่าที่ควรนะคะนะ เดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวคิดมากนะเอาแค่นี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วนะมันก็ยังมีส่วนดีอยู่ของ Page of Cups นะคะนะซึ่งมันอาจจะเป็นปัจจุบันนะคะถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณลำบากหรือคุณกระอักกระอ่วนนะฮะหรือว่าไปไหนไม่ค่อยได้วันนี้ก็จะรู้สึกดีขึ้นแต่ระวังบริวารเจ็บป่วยหน่อยนะคะนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะฮะนิดนึงหรือวันนี้อาจจะมีภาระหน้าที่ที่มันหนักมันเหนื่อยมันหน่วงนิดนึงนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะฮะต่อไปคนวันจันทร์3ใบ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะคะคนวันจันทร์ พรุ่งนี้วันที่แบบ26นะคะ คนวันจันทร์มี King Cup นะคะ มี Emperor นะคะ แล้วก็มี Page of Cup นะคะคนวันจันทร์ไพ่สวยนะคะก็คือ King Cup เนี่ยคุณก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคุณมีออร่านะคะมีความเขาเรียกว่ามีความมั่นคงนะคะดูภูมิฐานนะดูเป็นคนที่น่าเข้าพบน่าเข้าหานะผู้คนมองมาก็อยากเข้าใกล้เข้าพบเข้าหาพูดคุยกับคุณนะคะเพราะดูว่าคุณหนึ่งคุณมีความมั่นคงสองคุณมีเขาเรียกว่าอะไรคุณมีจิตใจที่ดีหรือว่ามีเป็นผู้ที่สามารถให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้ดีนะคะนะเขาก็อยากจะเข้ามาคุยด้วยนะคะนะแล้วก็ มี Emperor อีกนะคุณเรื่องของการงานเนี่ยมีความมั่นคงดีปังมากๆนะคะบางคนอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือผู้ใหญ่ที่ทำงานเนี่ยนะคะดีกับคุณมากการต่างประเทศเด่นทำงานกับชาวต่างชาติดีนะคะนะมี Page of Cup อีกนะจะได้บริวารที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้หรือว่าอาจจะไม่ใช่บริวารที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ขอโทษอาจจะได้พบเจอบริวารที่นำโชคลาภข่าวดีมาให้หรือว่าทำอะไรกับคนที่มีลักษณะ คล้ายเด็กอะค่ะนะคะอุปนิสัยร่าเริงสดใสแจ่มใสขี้เล่นขี้แหย่หรือว่า รูปร่างสันทัดตัวเล็กผมหน้าม้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะลักษณะคล้ายเด็กเนี่ยก็จะ ค่อนข้างที่จะเป็นกำลังให้คุณดีหรือว่าอาจจะมีโชคลาภข่าวดีมาให้คุณนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย มีHermit นะคะ Hermit ก็บอกว่าเขาบอกว่าคุณเนี่ยนะ เขาเรียกว่า เป็นไพ่ทักเตือนเนาะเขาก็บอกว่าต้องหาความรู้ใส่ตัวให้มากๆนะคะเพื่อที่จะเอาไว้แก้ไขสถานการณ์หรือว่าแก้ไขปัญหาภายภาคหน้าด้วยตัวเองเพราะว่าไพ่บอกว่าตนเป็นที่พึ่งของตนเอาพูดง่ายๆนะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคุณหาคนช่วยลำบากเพราะฉะนั้นคุณต้องช่วยตัวเองกอบกู้ตัวเองในทุกสถานการณ์นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องแน่นเรื่องความรู้ความสามารถนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่คุณมักจะหาทางออกให้กับตัวเองได้เสมอนะคะเพราะว่าเป็น Hermit เป็นนักปราชญ์ไงนะต้องเก่งนะคะ ถึงแม้ค่ำคืนมืดค่ำเห็นไหมเขาก็ยังเดินได้เพราะในมือหนึ่งก็มีไม้เท้าอีกมือหนึ่งมีแสงสว่างนะคะนั่นแหละมันคือ skill หรือว่ามันคือความรู้ความสามารถนะคะที่จะช่วยให้คุณหาทางออกแม้ในความมืดนะมืดมิดยามใดไม่มีแสงแต่คุณก็มีตะเกียงส่วนตัวมันก็ไปได้ทุกที่ประมาณนั้นนะคะตามนั้นเลยนะต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคาร3ใบนะคะ อังคารมี1ดาบโชโชนะคะ มี The Star นะคะมี Magician นะคะเขาบอกคนวันอังคารวันนี้ทำอะไรก็สำเร็จทำไปเถอะนะทำอะไรก็ดีสมหวังขอให้ทำด้วยตัวเองไม่ต้องไปใช้ใครนะคะ ทุกอย่างจะดีกับร้ายกลับกลายเป็นดีได้หมดเลยนะเลิศมากไพ่มันดีฉันไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าคือคุณให้คุณไปคำเอาเองเลยว่าวันนี้ที่อะไรอะไรที่คุณทำเนี่ยนะเรื่องร้ายจะกลับกลายเป็นเรื่องดีทุกอย่างมันจะคลี่คลายหรือว่าคุณจะพลิกสถานการณ์ทุกอย่างให้กลายเป็นเรื่องดีได้นะคะแถมทำด้วยสองมือของตัวเองดีไปหมดนะคุณขาทำเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อะไรที่แบบว่า คิดว่าจะไม่ได้อะมันจะได้นะคะขอให้อย่าหยุดทำนั่นเองนะคะไพ่ทัพพิเศษจงมานะเขาบอกว่านี่นะคุณมีเรื่องของโชคนะคะโชคชะตานะคะมีโชคดีนะคะแล้วก็เขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันกำลังจะคลืบคลานถ้าที่ผ่านมาไม่บางเรื่องไม่ดีนะคะมันก็จะ เขาเรียกว่าดวงมันจะพลิกนะคะเปลี่ยนแปลงมันอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงให้มันทุกอย่างมันดีขึ้นนั่นเองนะคะตามนั้นเลยยิ่งคุณ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยยิ่งดีเลยนะบอกให้นะคะตามนั้นต่อไปคนวันพุธค่ะ พุธ3ใบนะคะ พุธมี5เหรียญซะงั้นนะ ตังหมดแล้ววันพุธนะ นะคะแล้วก็มี6ถ้วยนะคะ แล้วก็มี4 6ใบเท้านั่นโทษนะฮะเขาบอกว่าวันพุธระวังคนหยิบยืมเงินนะวันนี้นะคุณอาจจะต้องไป support ญาติพี่น้องก็ระวังบริวารคุณนั่นแหละนะเรื่องของการเงินถ้าคุณมีนะถ้าคุณมีแต่คนจะหยิบยืมนะคะมีมากมีน้อยไม่รู้นะแต่ว่า ตัวทางคุณจะให้เขาด้วยนะมันก็ต้องดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถามว่าให้ได้ไหมมันก็ให้ได้แหละนะคะนะถ้าคุณอยากให้ก็ให้ไปเถอะเพราะว่าดวงมันจะเสียตังค์อ่ะ <laughs> ดวงมันจะถูกคนหยิบยืมนะคะนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเสียเงินในการไม่ใช่เขาไม่ได้มายืมก็ได้แต่ว่าคุณไปดูแลเขานะฮะอาจจะเสียเงินไปกับการดูแลบริวารนะคะเด็กเล็กเด็กโตนะคะพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ก็ได้คือ support เขานะคะนะ วันนี้ก็มีการดูแลซึ่งกันและกันดีนะมี6ถ้วยอย่างนี้นะคะพี่น้องอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมาพบเจอกันก็เสียตังค์เลี้ยงข้าวน้องบ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่การงานคุณขาปังมากนะคะนะการงานอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับคำชมได้รับรางวัลใดๆหรืออาจจะมีความยืดหยุ่นนะฮะนะงานก็อาจจะสบายขึ้นโล่งขึ้นช้าขึ้นนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ไพ่ครั้งพิเศษเป็น The World นะคะ The World ก็คือ ไพ่บอกว่ากินดีอยู่ดีนะคะระวังอย่างเดียวระวังน้องมามีน้องตั้งครรภ์หรือว่าน้ำหนักตัวเพิ่มนะคะตามนั้นแต่อย่างอื่นเขาก็บอกว่าคุณอยู่ใน safe zone นะยังไงก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างก็ดีค่ะราบรื่นนะคะตามนั้นเลย ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ พฤหัส3ใบนะคะ พฤหัสมาด้วย คนวันพฤหัสเป็นยังไงเนี่ยนะไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะคะ มี5ถ้วยนะคะมี7ถ้วยนะคะแล้วก็ มี3ไม้เท้าคนวันพฤหัสคิดมากช่วงนี้นะคะคิดมากจิตตกคิดเยอะคิดเพ้อเจ้อก็มีฟุ้งไปหมดในหัวนะคะนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดอ่ะมันไร้ประโยชน์มากๆนะคะบอกเลยนะคะก็ไม่ต้องไปคิดเพราะคุณเนี่ย เหมือนกับคิดอะไรที่มันไม่มีประโยชน์กับตัวคุณแต่สิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยคุณไม่หันหาทำนะคุณไม่หาทำคุณไม่หามองนะคะลองหาดูก่อนนะว่าเนี่ยที่ฉันโฟกัสอยู่มันไม่ใช่แล้วนะที่ฉันคิดอยู่เนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาแล้วนะ นะคะตามนั้นเนาะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนิดนึงนะคุณขาอาจจะมีเรื่องของการเดินทางหรือพบเห็นบริวารเดินทางนะคะไปมาหาสู่หรือว่างานของคุณอาจต้องเป็นงานที่แบบเดินทางเกี่ยวข้องกับการเดินทางออกไปพบคนนู้นคนนี้นิดนึงนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษค่ะ แต่การเงินคุณขาดีนะตามนั้นนะคะแต่ความคิดนะไม่โอเคนะคะแต่การเงินปังนะคะต่อไปคนวันศุกร์นะคะ ศุกร์3ใบมี The Empress นะคะ มี King of Wands นะคะ มี Death นิดนึงนะเขาบอกคนวันศุกร์นะเจ้าชะตานะคะก็อยู่ด้วยความอุดมสมบูรณ์มีความสุขดีนะคะนะสุภาพสตรีบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้ลูกก็จะมีลูกนะคะนะ นะคะแล้วก็มีเรื่องของหน้าที่การงานนะคะมีความมั่นคงดีนะคะหรือเขาบอกว่าคุณเนี่ยตอนนี้คุณอุดมสมบูรณ์ดีทุกอย่างนะคะแต่ให้ระวังอย่างเดียวเลยระวังสุขภาพพูดง่ายๆนะคะ ทุกอย่างมันจะดีหมดแต่สุขภาพเนี่ยต้องระวังอาจต้องมีพบหมอพบแพทย์นะคะถ้ารู้สึกไม่ดีรีบไปเลยนะดีที่สุดนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยนะคะ ไพ่บอกจะมีเดินดวงเดินทางนะอาจจะต้องเดินทางหรือ movement นิดนึงนะคะอยู่ติดที่ไม่ดีนะอาจจะต้องแบบเดินเดินเหินเหินหรือว่า เขาเรียกว่า movement น่ะนะคะขยับเขยื้อนอยู่นิ่งๆไม่ดีนะคะหรือมีดวงเดินทางค่ะนะคะตามนั้นต่อไปคนวันเสาร์นะคะ เสาร์3ใบนะคะ เสาร์มาด้วย Lover นะคะ มาด้วยคิงครับ คนโสดมีดวงพบเนื้อคู่แล้วก็6ไม้เท้านะคะเขาบอกว่าคนวัน เสาร์นะมาด้วย Lover เนี่ยบางคนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะฮะนะกิจการงานใหม่ก็ได้นะคะบางคนเปิดห้างหุ้นส่วนจำกัดนู่นนี่นั่นการงานมันดีมันปึกมันปังนะเปิดบริษัทเป็นของตัวเองเลยหุ้นกับเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะฮะนะบางคนเนี่ยคนโสดอาจพบเจอคนรักคนถูกใจนะคะนะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามานะคะการงานก็มันก็ยืดหยุ่นชะลอตัวลงทำให้ใช้เวลากับคนรักได้มากขึ้นนะคะนะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบอกไปแล้วเนาะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาก็ได้นะคะบางคนอาจจะได้โปรโมทนะฮะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเซ็นเอกสารสัญญาโน่นนี่นั่นนะคะวันนี้ทำอะไรเป็นคู่ๆดีนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ จะมีเรื่องชื่นมื่นชื่นใจนะเทวดาอวยชัยให้พรนะคะนะเกิดความสุขความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่งหรือได้รับเชิญไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมงคลงานแต่งก็ได้ นะคะหรือบางคนเนี่ยก็คือเข้าประตูวิวาห์แล้ววันนี้นะคะหรือไปจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะก็อินดีด้วยนะคะตามนั้นเลยนะก็ชื่นมื่นดีค่ะวันนี้ไม่มีอะไรนะคะจบแล้วนะทั้ง7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวโพสต์ไว้ให้ที่ดวงรายวันเหมือนเดิมนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะนะ อยากรู้อะไรอยากดูอะไรไพ่เป็นยังไงนะเกิดวันไหนเข้ามาบอกกันบ้างนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ